สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้จะพาไปแปลสัมภาษณ์รีเกียนเออร์เซลและอเล็กซิส นิโคลัสนะครับ เขาจะเจอกันเป็นไฟท์ที่ สาม เป็นภาค สาม นะครับสำหรับ hardcore fan แล้วเนี่ย ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าต้องมีคนติดตามนะครับรีเกียนเออร์เซลเนี่ยคือเก่งจริงนะครับ แล้วก็ไปพลาดท่าแพ้กับอเล็กซิสครั้งแรกเสียแชมป์ครั้งที่สองเนี่ยมาแก้มือกันแบบสูสีมากนะครับ ไปดูย้อนหลังแล้วแบบโอ้โห มันให้คะแนนยากมากเลย โดยเฉพาะยกที่สามนะครับ มันเป็นไฟท์ที่แบบชกกันมาแบบทักษะระดับสูงนะครับ ถ้าเป็น hardcore fan เนี่ย ผมว่าจะต้องพอใจนะครับคิกบ็อกซิ่งถ้าชกระดับสูงเนี่ยก็มันอยู่นะครับผม แล้วการที่ผมหยิบรีเกียนเออร์เซลขึ้นมาทำเนี่ยนะครับ คืออะไรผมชอบเขาละหนึ่งนะครับ ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่านักกีฬาเนี่ยที่มีฝีมือระดับสูงอย่างรีเกียนเออร์เซลเนี่ยก่อนที่เขาจะได้ชิงแชมป์เข็มขัดมวยไทยกับสินสมุทรเนี่ยสถิติคิกบ็อกซิ่งของเขาเนี่ยใน ONE Championship คือชนะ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 นะครับ ชนะจนแบบได้มาข้ามมาต่อยกติกามวยไทย ก็ชนะอีกเป็นแชมป์สองกติกาที่แบบคู่ควรมากๆนะครับผม แล้วถ้าใครจำกันได้เนี่ยสินสมุทรที่เจอกันที่ลุมพินีเนี่ยโอ้โหสามยกแรกสินสมุทรชนะ อยู่ดีๆยกสี่ออกมา ตุยท้องไปปึ้มจบเลยนะครับโอ้โหช็อกไปเลยนะครับนี่คือความเก่งกาจของรีเกียนเออร์เซลแต่คนที่เก่งระดับนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นคนที่แบบอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่แบบยิ้มยิ้มแล้วก็เป็นคนที่แบบยังไงดีอะไม่ขายไฟไม่ขายไฟนะครับเนี่ยตัวอย่างปั้นยาก ภาษาอังกฤษก็พูดได้ แต่ว่าความดังเนี่ยถ้าไม่ใช่ hardcore fan เนี่ยจะไม่รับรู้ว่ายอดฝีมือนะครับรีเกียนเออร์เซลมีคนตามในโซเชียลมีเดียแค่ สามหมื่นสามพัน คนนะครับน้อยมากนะครับ ตัวเลขโซเชียลมีเดียเนี่ยกับฝีมือเนี่ยเรียกว่าแปรผกผันนะ <laughs> แปรผกผัน มันไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหฝีมือดีแล้วตัวเลขโซเชียลมีเดียเยอะตาม นี่คือแบบฝีมืออย่างเทพ แต่ตัวเลขโซเชียลมีเดียน้อยมากพอเป็นอย่างนี้ขายไม่ได้นะครับผมโอ้โหเนี่ยแหละครับตัวอย่างถ้าเป็นแชมป์แล้วเนี่ยบางทีมันต้องเรื่องโซเชียลมีเดียเรื่องการตลาดเรื่องขายตัวเองเนี่ยต้องพกติดตัวไปด้วยนะครับรีเกียนเออร์เซลนี่ถือว่าไม่มีนะครับพร้อมแล้วก็ไปฟังกันทั้งสองคนอเล็กซิสนิโคลัสแล้วก็รีเกียนเออร์เซลนะครับเริ่มที่รีเกียนเออร์เซลต่อเหมือนเดิมครับเทพของนักข่าวต่างประเทศนิกแอดกินให้เครดิตเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ มาเลยว่านิกถามว่าตอนนี้ผมอยู่กับแชมป์รีเกียนเออร์เซล The Immortal The Immortal จอมอมตะ คุณสบายดีไหมรีเกียนตอบว่าขอบคุณมากผมสบายดีแล้วคุณล่ะ นิกตอบว่าผมสบายดีขอบคุณมาก ผมตื่นเต้นมากที่จะได้กลับมาดูภาคสามระหว่างคุณและอเล็กซิสนิโคลัส คุณมีความตื่นเต้นที่จะทำภาคสามคุณคิดว่ามันสมเหตุสมผลไหมที่จะมีภาคนี้ ผมรู้สึกว่าภาคสองมันเป็นไฟยอดเยี่ยมประจำปีเลย ผมโอเคเลยถ้าจะได้ดูภาคสาม คุณบอกว่าที่จริงแล้วคุณต้องการป้องกันแชมป์มวยไทยมากกว่า มีอะไรเกิดขึ้นรีเกียนตอบว่ามันขึ้นอยู่กับการพูดคุยนะ แล้วมันออกมาเป็นภาคสามที่จริงแล้วเนี่ยผมอยากป้องกันเข็มขัดมวยไทยมากกว่า แต่ว่าทาง ONE Championship เนี่ยก็วางแผนทุกอย่างไว้แล้ว นี่ก็เลยเสริมว่าแล้วถ้าคุณชนะครั้งนี้ครั้งต่อไป จะเป็นมวยไทยแล้วใช่ไหม รีเกียนตอบว่าผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เดือนสิงหาคมที่อเมริกาทางผู้จัดสัญญากับผมไว้แล้ว รอดูว่าจะเป็นยังไง นิกก็เลยถามต่อว่าผมอยากจะถามคุณเหมือนกัน เพราะได้ข่าวมาว่าที่จริงแล้วเนี่ยจะจัดระหว่างคุณกับอเล็กซิสภาคสามเนี่ยที่โตเกียว แต่ว่ามันถูกเลื่อนมารายการนี้ คุณเศร้าไหมที่พลาดรายการใหญ่ที่ญี่ปุ่น รีเกียนตอบว่าเศร้าครับ พอรู้ว่าเขาเลื่อนรายการผม ผมก็เศร้ามาก แต่ผมได้คุยกับชาตรีแล้ว เขาอธิบายทุกอย่างให้ผมฟังแล้ว แสดงว่าชาตรีพูดว่าเขาพูดว่าขอโทษนะรีเกียน แต่ว่าเราจะจัดคุณที่เดนเวอร์แทน รีเกียนตอบว่าใช่ครับ เขาพูดแบบนั้นเดือนสิงหาคมแหละนะครับ รายการใหญ่ตัวซีรีส์ตัวเลขสูงสุด ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งต่อไปที่เดนเวอร์ สหรัฐอเมริกานะครับ เดือนสิงหาคม นิกถามต่อว่าคุณรู้สึกว่าคุณต้องพิสูจน์ตัวเองในครั้งนี้หรือเปล่า เพราะครั้งที่สองคุณได้พิสูจน์แล้วว่าคุณดีกว่า แน่นอนว่าครั้งแรกเป็นของอเล็กซิสนิโคลัสที่ชนะ คุณคิดว่าเขาจะมาแบบไหนในครั้งนี้ รีเกียนตอบว่าผมคิดว่าครั้งนี้จะเป็นไฟที่หนักนะ เพราะครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว เราผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ผมคิดว่าเขาจะเดินหน้ากดดันผม แล้วผมคิดว่าเขาจะสู้เหมือนไฟแรก เขาจะเคลื่อนที่เยอะ เขาจะวางแข้งเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นิกถามต่อว่าคุณรู้สึกยังไงกับรายการที่ญี่ปุ่น คุณได้ดูรายการนี้หรือเปล่า อาจจะเศร้าหน่อยที่เห็นคนอื่นได้แข่ง พูดตามตรงแล้ว รายการที่ญี่ปุ่นน่ะยอดเยี่ยมมากนะ รีเกียนตอบว่าผมได้ดูบางคู่ ไม่ได้ดูทุกคู่นะ ผมเศร้าแน่นอนที่ได้เห็นนักกีฬาคนอื่นไปแข่งรายการนี้ โชว์ที่ญี่ปุ่นยอดเยี่ยมมาก ที่ช็อกที่สุดก็คือตะวันฉายแพ้ แต่นี่คือเกมกีฬาแหละ มันก็ต้องมีคนแพ้คนชนะ นิกถามต่อว่าคุณคิดว่าคู่ระหว่างซูเปอร์บอลและโนอิริใครจะชนะ รีเกียนตอบว่าคาดเดาได้ยากนะ ผมว่าซูเปอร์บอลเนี่ยจะชนะ แต่โนอิริเป็นนักกีฬาที่เก่งเลยนะ ผมคิดว่าออก ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ผมหวังว่าซูเปอร์บอลจะชนะ นิกถามต่อว่ามีหลายคนพูดว่าอนาคตคุณจะได้เจอกับนาบิลอานาน ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่รุ่น หกสิบห้า กิโลกรัม แต่ว่าเขาสูงมาก นาบิลบอกกับผมว่าอนาคตเขาจะขยับไปถึงรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม คุณคิดว่าอนาคตจะได้เจอกับนาบิลไหม รีเกียนตอบว่าแน่นอนที่สุด ผมชอบความท้าทายใหม่ๆนะ นิกก็เสริมแต่ว่าผมก็ว่าคุณไม่ค่อยมีความท้าทายใหม่ๆ ถ้าคุณชนะเล็กซิส คุณก็ไม่เหลือตัวแล้ว แมนชิคอฟเนี่ยก็โดนแบนแล้วนะครับ ดิมิทรีที่ชนะเต็งหนึ่งไป รีเกียนตอบว่าใช่ครับ ตัวเหลือน้อยแล้ว บางทีเนี่ยผมอาจจะทำ super fight อาจจะเป็นกติกาพิเศษ หรือเปิดโอกาสให้รุ่นเนี่ย เจ็ดสิบ กิโลกรัมขึ้นมา หรือว่าจะตกลงน้ำหนักกัน รอดูว่ามันจะเป็นยังไง นิกถามต่อว่าวันเสาร์เนี่ยชิงกิสอาราซอฟเนี่ยจะมาด้วย ถ้าเป็นชิงกิสล่ะ คุณคิดว่ายังไง ดิเกียนตอบว่าผมเอาด้วยแน่นอน ผมชอบความท้าทายใหม่ๆ นิกก็ถามต่อว่าแล้วดิมิทรีแมนซีคอฟล่ะ คุณเคยสู้กับเขามา และน็อกเขาได้ภายในหนึ่งนาที เขาอยากจะแก้มือกับคุณ แต่ว่าตอนนี้เขาติดโทษแบนหกเดือนแล้ว เขาเคยพูดถึงการออกจาก ONE Championship คุณคิดยังไงกับเหตุการณ์ของเขา ดิเกียนตอบว่าสำหรับผมแล้วแมนซีคอฟคือผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง มันก็น่าเศร้านะ เพราะว่าเขาเก่งมาก ชนะน็อกเอาท์ได้ทุกคน แต่โชคไม่ดีที่เขาโดนจับการตรวจโดป แต่ว่าการโกงก็คือการโกงนะ มันไม่ใช่ปัญหาของผม แต่ผมเสียใจแทนแฟนๆ ผมรู้ว่าแฟนๆ ต้องการเห็นเขาได้แก้มือ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ผมอยู่ตรงนี้แล้ว ผมพร้อมเสมอ ผมคือแชมป์ตัวจริง นิกถามต่อว่าคุณมีความสงสัยไหมว่าเขาใช้สารกระตุ้น รีเกียนตอบว่าผมไม่สงสัยอะไรในตัวเขานะ แต่อาจจะสงสัยนิดหน่อยตรงที่ร่างกายของเขาเนี่ยนั้นดูใหญ่โตมาก แล้วก็สไตล์ที่ดุดันด้วย แต่ผมก็ไม่ได้ประหลาดใจอะไรมาก ต่อมา นิกถามว่าแมนซิคอฟดูไม่ค่อยชอบใจกับ ONE Championship พูดว่าได้สู้แค่ปีละครั้ง เขาต้องการจะยุติสัญญา คุณรู้สึกได้ถึงความหงุดหงิดตรงนี้ของเขาหรือเปล่า รีเกียนตอบว่าแน่นอนว่าผมเข้าใจความรู้สึกของเขาเป็นอย่างดี ในฐานะที่คุณเป็นนักกีฬา คุณอยากจะได้ขึ้นสู้บ่อยๆ เท่าที่คุณต้องการ ได้สู้ปีละครั้งถือว่าน้อยมาก ผมเคยเกือบเป็นสถานการณ์แบบเขาแล้ว สำหรับผม ผมต้องการสู้มากกว่านี้ แต่ตารางงานผมและตารางงาน ONE Championship นั้นไม่ตรงกัน ซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับมัน แต่ถ้ามันนานๆเข้า คุณก็ต้องพูดปัญหาของคุณออกมา นิกถามต่อว่า คุณขึ้นสู้สองไฟท์ที่ผ่านมาถือว่าเวลาห่างกันไม่มาก ตอนนี้คุณพอใจกับรายการขึ้นชกบ้างหรือยัง รีเกียนตอบว่าใช่ ผมมีความสุขมากๆ ผมอยากชกบ่อยๆ นิกถามต่อว่า นิกกี้โฮสเกนชนะสินสมุทรคุณประหลาดใจไหม รีเกียนตอบว่าไม่ได้ประหลาดใจมาก ตอนแรกผมคิดว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะ แต่ว่านี่มันคือกติกาคิกบ็อกซิ่ง นิกกี้ได้เปรียบนิดหน่อย แล้วน้ำหนักก็ตกลงกันเยอะขึ้นนิดหน่อยด้วย แล้วทักษะคิกบ็อกซิ่งของสินสมุทรเนี่ยยังไม่ดีนัก แต่ว่าไฟท์นี้สนุกดีนะ เป็นวันของนิกกี้โฮสเกน นิกถามว่าคุณจะเจอกับนิกกี้ได้อีกไหม หรือว่าไม่มีประโยชน์ที่จะเจอแล้วรีเกียนตอบว่าในอนาคตไม่แน่นะ ตอนนี้เขากลับมาชนะแล้ว ถ้าเขาชนะอีก สองสาม ครั้ง เราอาจจะตกลงกันได้ นิกเสริมต่อว่าผมรู้ว่าคุณอยากเจออะไรใหม่ๆ แต่กลับนิกกี้เนี่ยไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะรีเกียนตอบว่าใช่ๆผมชอบความท้าทายใหม่ๆ นิกก็บอกว่าขอบคุณมากรีเกียน คุณมีอะไรจะกล่าวถึงแฟนมวย แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้รีเกียนตอบว่าเสาร์นี้มันจะดูเดือดเป็นสงคราม และผมจะนำความระห่ำมาให้แฟนๆดู จบของรีเกียนเออร์เซลนะครับ ต้องบอกว่า เป็นคนที่แบบชิลๆเลย พูดถือว่าไม่ได้พูดเยอะนะครับ ยิ้มยิ้มตอบสบายๆนะครับผมนี่ต้องแบบต้องขายตัวเองนิดนึงนะ ฝีมือดีฝีมือดีนะครับ ต่อมาเรามาฟังของอเล็กซิสนิโคลัสกันบ้างนะครับ คู่ต่อสู้ของเขา มาเลยนะครับนิก ตอนนี้เราอยู่กับคู่ต่อสู้ของรีเกียนเออร์เซล เขาจะมาทำภาค สาม ในวันเสาร์นี้อเล็กซิสนิโคลัสดีใจที่ได้เจอคุณ คุณเป็นยังไงบ้าง อเล็กซิสตอบว่าผมรู้ดีผมรู้สึกดี ดีใจที่ได้เจอคุณเช่นกัน นิกถามต่อนะครับ มีหลายอย่างเกิดขึ้นหลังจากที่คุณสองคนสู้กันแล้ว ผมได้ยินว่าไฟท์ของคุณอาจจะเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น แต่มันถูกเลื่อนมาเป็นเสาร์นี้ คุณรู้สึกหงุดหงิดไหมที่ไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ในรายการใหญ่ที่ไซตามะ อเล็กซิสตอบว่าไม่เลยนะ ไม่สำคัญเลย ผมแค่ต้องการสู้ รับเงิน เอาเข็มขัดแชมป์กลับบ้าน ผมสู้ที่ไหนก็ได้ ฝรั่งเศส เมืองไทยญี่ปุ่น ผมสู้ได้หมด นิกถามต่อว่าถ้าคุณชนะครั้งนี้ คุณคิดว่ายังไงคุณจะได้สู้ในรายการใหญ่ครั้งต่อไป ที่เดนเวอร์สหรัฐอเมริกา คุณฝันอยากชกรายการใหญ่ไหม อเล็กซิสตอบว่าจริงๆแล้วผมอยากสู้ที่ฝรั่งเศสบ้านผมมากกว่า ได้ไปอเมริกาก็ดี แต่ถ้าสู้ในบ้านดีที่สุด ผมหวังว่า ONE Championship จะมาจัดโชว์ที่ปารีสบ้านเกิดผม นิกถามต่อว่าคุณดีใจไหมที่ได้กลับมาที่ลุมพินี ที่ซึ่งคุณได้ชนะเป็นแชมป์ อเล็กซิสตอบว่าแน่นอน ลุมพินีเหมือนบ้านผมแล้ว ผมมาสู้ที่นี่สี่ครั้งแล้ว ผมชอบแฟนๆที่ลุมพินี ผมรักทุกอย่างที่นั่น ผมมีความสุข ต่อมานิกถามต่อว่า ผมได้ยินว่าคุณต้องการภาคสามตั้งแต่คุณแพ้ลงมาครั้งที่แล้ว คุณคิดว่าคุณชนะไฟท์ที่ผ่านมาไหม ผมคิดว่ามันเป็นการต่อสู้ที่ดีมาก เป็นไฟท์ยอดเยี่ยมประจำปีของผม คุณคิดว่าคุณควรชนะไหม อเล็กซิสตอบว่ามันเป็นไฟท์ที่ใกล้เคียงกันมาก ถึงแม้ว่าเขาจะชนะ แต่มันไม่ห่างกันมากขนาดนั้น ผมคิดว่ามันออกได้สองหน้าเลย ครั้งนี้ผมจะโชว์ฝีมือให้ได้รับชัยชนะ นิกถามต่อ คุณสองคนคุ้นเคยกันแล้ว สู้กันมาสิบยกแล้ว คุณมีอะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไหม อเล็กซิสตอบว่า ใช่เราสองคนสู้กันมาสิบยกแล้ว เขารู้จักผมและผมรู้จักเขา ผมต้องพัฒนาและแสดงให้เห็นว่าผมเป็นคนใหม่ ตั้งแต่ผมมาสู้ที่ ONE Championship ผมสู้แต่คนเก่งๆทั้งนั้น มันไม่ใช่การเปิดตัวที่ง่ายสำหรับผม แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปแล้ว ผมดีขึ้น สภาพร่างกายผมตอนนี้ peak มาก ผมพร้อมแล้ว นิกถามต่อว่าแสดงว่าเสาร์นี้เราจะได้เห็นแชมป์คนใหม่ใช่ไหม นิโคลัสตอบว่าแน่นอนว่าเราจะได้เห็นแชมป์คนใหม่ ผมจะเก็บแชมป์ครั้งนี้ไว้นานๆ ไม่ใช่แค่แชมป์คนใหม่ แต่จะเป็นอเล็กซิสคนใหม่ที่เหมือนนกฟีนิกซ์ ผมมาครั้งนี้จะไม่ใช่ความสวยงาม แต่ผมจะมาแบบดุดัน นิกถามต่อว่าคุณหงุดหงิดไหมที่สามารถได้แชมป์มาแล้วก็เสียมันไปเลย คุณอยากจะรักษาแชมป์นานๆ หรือจริงๆ คุณคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน อเล็กซิสตอบว่าเวลาคุณเสียอะไรไปสักอย่าง คุณจะเห็นถึงคุณค่าของมัน ผมจะนำเข็มขัดแชมป์กลับมาและรักษาไว้ได้นานๆ นิกถามต่อว่ารีเกียนบอกว่าครั้งนี้มันจะดุเดือด คุณคิดเหมือนกับรีเกียนไหม อเล็กซิสตอบว่าแน่นอนที่สุด ผมให้ความเคารพรีเกียน เขาเป็นตำนาน ผมก็เป็นตำนานเหมือนกัน และนี่คือภาคสาม มันบ้ามากที่ได้ชกกับเขาสามครั้ง มันจะดีกับแฟนๆ เพราะไฟที่แล้วเป็นไฟยอดเยี่ยมประจำปี นิกเสริมต่อว่าผมเชื่ออย่างนั้น ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันออกมาดีกว่าไฟที่สอง แต่ถ้าภาคสามมันออกมาดีกว่าภาคที่แล้ว มันคงจะดีที่สุดตลอดกาล เพราะว่าไฟที่สองนั้นเนี่ยมันยอดเยี่ยมมาก ทีมของคุณมีเอเลียสมามูดี้มาด้วย เขาเป็นยังไงบ้าง เขาหิวกระหายที่จะกลับมาในฤดูร้อนนี้ไหม อเล็กซิสตอบว่าทีมของผมช่วยเหลือสนับสนุนผมเป็นอย่างดี ทุกๆคนมีความมั่นใจในไฟนี้ของผม ตอนนี้งานคือการชั่งน้ำหนัก และผมจะทำภารกิจนี้ให้เสร็จบนเวที นิกถามต่อว่าเจอคุณวันชั่งน้ำหนัก ตอนนี้ร่างกายคุณพร้อมไหม คงไม่มีดราม่าเกิดขึ้นใช่ไหม อเล็กซิสตอบว่าการเตรียมตัวครั้งนี้เตรียมมาอย่างดี ทีมงานของผมดีมาก การเตรียมตัวดีมาก การวางแผนดีมาก ผมอยากขึ้นสู้ ผมพร้อมแล้ว นิกก็บอกว่าขอบคุณมาก คุณมีอะไรจะพูดถึงแฟนๆไหม อเล็กซิสตอบว่าขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนผม ครอบครัวผมที่ฝรั่งเศส แล้วก็พูดภาษาไทยว่าคนไทยขอบคุณมากครับ จบ ระหว่างคู่รีเกียนเออร์เซลและคู่อเล็กซิสนิโคลัสนะครับสำหรับ hardcore fan ผมมั่นใจว่า hardcore fan รอดูคู่นี้อยู่ น่าจะออกมาดีนะครับผมสำหรับผมแล้วรีเกียนเออร์เซลเป็นแชมป์ที่มีความสามารถมาก แล้วผมอยากให้เขาได้รับการโปรโมทส่งเสริม สนับสนุนมากกว่านี้ การที่ได้ยินว่าจะไปจัดเขาที่อเมริกาเนี่ยผมยินดีด้วยนะครับผมนี่คือเป้าหมายของรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับเขาเป็นแชมป์มวยไทยอยู่นะครับ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมมีใคร สินสมุทรจอร์จจาวิทดิมิทรีแมนซิคอฟโดนแบนไปซะก่อนแล้วบอกว่าจะเลิกเนี่ยแล้วจอร์จจาวิทก็จะเจอกับมูซินซาฟี่นะครับซึ่งก็น่าดูเหมือนกันนะครับผมรอติดตามว่า ONE Fight Night สามสิบเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างมีน่าดูหลายคู่นะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ